ในญี่ปุ่น ดินแดนที่เต็มไปด้วยมาสคอตน่ารักแทบทุกเมือง มีหมีดำตัวหนึ่งที่ดูเผินๆเหมือนจะอบอุ่นใจ แต่จริงๆ แล้ว มันประกาศตัวเองว่าเป็นนักต้มตุ๋น ชื่อของมันคือ วารุมอน มาสคอตตัวใหม่ของตำรวจจังหวัดคุมาโมโตะ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสอนประชาชนให้รู้ทันมิจฉาชีพ แนวคิดนี้ฟังดูย้อนแย้ง แต่ก็สะท้อนความคิดสร้างสรรค์ของญี่ปุ่นได้อย่างน่าสนใจ แทนที่จะพูดเรื่องการหลอกลวงแบบซีเรียส พวกเขาเลือกให้เจ้าหมีตัวร้ายมาช่วยเตือนภัยแทน วารุมอนมีรูปร่างกลมป้อม แก้มสีชมพูคล้ายคุมะมง แต่ตำรวจจังหวัดยืนยันชัดเจนว่าทั้งคู่ไม่ได้เป็นญาติหรือเพื่อนกัน ชื่อของมันมาจากคำในภาษาถิ่นคุมาโมโตะว่า คนเลว และในโลกของการสื่อสาร วารุมอนก็ทำหน้าที่คนเลวผู้เปิดเผยความเลวได้อย่างสมบูรณ์
ในการเปิดตัวเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
วารุมอนได้ปรากฏตัวตามกิจกรรมต่างๆ ของชุมชน ตั้งแต่ในห้างสรรพสินค้า ไปจนถึงงานเทศกาลท้องถิ่น พร้อมสาธิตกลโกงยอดฮิต ด้วยท่าทางขี้เล่นแต่แฝงสาระ ไม่ว่าจะเป็นการหลอกให้โอนเงิน การโทรแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ หรือแม้แต่การส่งลิงก์ปลอมในโซเชียลมีเดีย สิ่งที่ตำรวจต้องการไม่ใช่แค่ความบันเทิง แต่คือความจำ เพราะเมื่อผู้คนหัวเราะได้ พวกเขาจะจำได้ และเมื่อจำได้ ก็จะระวังตัวมากขึ้น หลังจากเปิดตัวไม่กี่สัปดาห์ วารุมอนได้รับความนิยมในโลกออนไลน์ ภาพของมันถูกแชร์ไปทั่วประเทศ และมีการเชิญไปร่วมกิจกรรมต่อต้านการฉ้อโกงอีกหลายจังหวัด นอกจากจะช่วยสร้างรอยยิ้ม วารุมอนยังกลายเป็นหน้าตาของการรณรงค์ที่เข้าถึงคนทุกวัย โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มักตกเป็นเหยื่อของกลโกง การใช้คาแรคเตอร์ที่เป็นมิตรแบบนี้ อาจช่วยลดระยะห่างระหว่างตามประชาชนกับตำรวจได้มากกว่าที่ใครคาดคิด เพราะในบางครั้ง การต่อสู้กับความชั่วร้าย ก็อาจต้องเริ่มจากหมีที่บอกตัวเองว่าเลว Ariya Journal เรื่องจริงจากรอบโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ เล่าเรื่องให้ง่ายเหมือนเพื่อนชวนคุย กดติดตามเพื่อฟังเรื่องเล่าชวนคิดทุกสัปดาห์